เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็จะเป็นรายการแห่งความชั่วร้ายเปิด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 มันจะพูดเร็วไปไหนวะ ก็ <coughs> ติดคอเลยเห็นไหม ก็ part นี้นะครับก็อยู่กันใน ARK Survival Evolved เหมือนเดิมแล้วก็เป็นรีวิวรายการแห่งความชั่วร้ายขอพูดใหม่แล้วกันนะจะพูดเร็วไปไหนวะ part นี้นะครับก็เอ้ยอะไรเนี่ย ไอปิเรโนดอน badass ใช่ไหมใช่ไหมใช่นะครับแต่แกไม่ใช่พระเอกในวันนี้เราจะไม่จับแกนะวันนี้เราจะไปจับตัวพิเศษอีกตัวนึงนะเป็นตัวมาใหม่สุดมาแรงแทงทางโค้งนะครับสายพันธุ์นี้นะครับก็ อ่าเราตัวที่เราจะไปจับชื่อว่างูนะครับ เป็นงูอ่าแห่งโลกอนาคตนะครับเป็นงูหุ่นยนต์นะครับ งูหุ่นยนต์จากโลกอนาคตนะครับ เฮ้อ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  และการหาตัวมันนี่เราต้องไปที่อ่าแถบป่าอเมซอนอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นถิ่นของพวกสัตว์มีพิษนะครับก็ วันนี้เราจะพาเอ่อ ไอ้ดอนไปทุกวันเลยเว้ย เออแล้วไอ้ริปเปอร์ครับเดี๋ยวริปเปอร์ผมไปจอดไว้ใต้น้ำนะครับเมื่อจากเมื่อ part ที่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนแล้วนะเหมือนว่ามันจะ bug อะไรยังไงไม่รู้หายสาบสูญไปเลยนะครับ เออ ไม่ได้ไปจับตัวใหม่ด้วยนะครับตอนนี้ก็ เออมันมีผ่านนะ ผ่านหน้าบินของเราก็มี มีเออจี๊ดก็บินได้ใช่ไหมจี๊ดจี๊ด จี๊ดแล้วก็น้องปอแล้วก็ไอดอนนะครับไอดอน พาใครไปเดียวพาจี๊ดไปดีกว่าไหมจี๊ดยังไม่เคยออกโรงเลยเนี่ย เดี๋ยวจี๊ดงั้นต้องจี๊ดต้องอัพ เลือดเท่าไหร่นะสองแสนอัพเลือดสักหน่อยจี๊ด ไม่งั้นเดี๋ยวจี๊ดตายแน่นอนเฮ้ยอะไรเนี่ย Golden Trees อะไรวะเป็นอาหารเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมดเชี่ยนี้ผลิตอาหารให้คนอื่นได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว Golden Trees สามารถให้กินได้ทุกตัวหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันบอกว่า ไม่สามารถใช้กับอัลฟาหรือว่าบัตมาเธอร์ เมกาฟิสเทซัสไวเวิร์นแอนโดโดเล็กอ๋อไม่สามารถใช้กับไอ้พวกที่อยู่ในชื่อนั้นได้นะ แต่ตัวอื่นใช้ได้สินะ ไอ้พวกนี้ก็น่าจะใช้ได้เออดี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 เป็นตัวที่สะดวกสบายดีนะผลิตอาหารให้ โคตรแจ่มอะจี๊ดทำงานดีมากจี๊ด เดี๋ยวพี่พาน้องไป ไปจับงูนะ <laughs> ไปจับงูแห่งโลกอนาคต อ่า มันต้องมีค้างทุก part เลยเว้ย ไม่ค้างนี่ไม่ใช่ไม่ใช่คอมกูใช่ไหมเนี่ย <laughs> ต้องแสดงความเป็นเจ้าของ ไอ้ ค้างนานไปแล้ว โอเคครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปด้วยจี๊ดนี่แหละ แล้วก็ เฮ้ยค้างเนี่ย ค้างยังเลยเว้ย จี๊ดจี๊ดนี่คลิกขวาเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> กลางขาออกแล้วไม่รู้อะไรนะ เอาเป็นว่าเราจะใช้มันเป็นพาหนะเฉยๆนะเราจะไม่จบดี ไปแบบนี้เลยเหรอ ฮะ ไปแบบนี้เลยเหรอจี๊ด โอเคก็ตัดไปตอนเอ้ย ชิบหายแล้ว อย่าเข้าไปใกล้นะคุณผู้ชม ตายแน่ ตายแน่ อ่าครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามาถึงเขตป่าอเมซอนแล้วครับ แล้วก็เหมือนว่าข้างหน้านะจะเป็น เจ้านี่แหละ เจ้านี่แหละที่เราจะมาจับนะครับ มันชื่อว่า Temporal Snake นะครับ ก็เป็นงูหุ่นยนต์นะครับ แห่งโลกอนาคต เดี๋ยวเราต้องหาที่มาก่อนนะครับ เพราะว่าแถบนี้สัตว์มีพิษเพียบนะครับ ทำให้เราหลับได้สบาย ไอ้ไอ้บ้านนี้ก็อยู่นะ <laughs> เอ้ย อะไรนีโอมอร์ฟัช แล้วก็งูเต็มเลยครับ งูเพียบเลยครับ งูธรรมดานะครับ พร้อมด้วยงูหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ งูหุ่นยนต์ตัวนี้นะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมใช้หอกหรืออะไรทิ่มมันนะครับ สามทีครับ แตกเลยครับ <laughs> ไม่ว่าหอกของคุณจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับ จะจะตีบวกสิบมาจากไหนนะครับ ก็ ทิ่มไอ้พวกหุ่นยนต์นี้ไปนะครับ แตกเลยครับ ต้องใช้ปืนเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดท่านจะถนอมอาวุธระยะระยะประชิดไว้นะครับ อย่าไปตีมันเลยครับ ยิงมันดีกว่านะครับ แต่ผมต้องหาที่จุดยืนก่อน ดูมันเลื้อยดีครับ เดี๋ยวมันดูมันแบบชัดๆ นี่ครับ หน้าตาของมัน อุ้ย สีก็สวย เลื้อยแบบหุ่นยนต์ เอ้ย อะไรวะ ไททันโบอาบายไททันโบอา เอ้ย งูกูตายเหรอ ไททันโบอาไหนวะ อ๋อ ตัวที่ผมจับแล้วก็ผมปล่อยไว้ เมื่อ part ที่ตอนที่จับงูใหญ่นะครับ ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้นะครับ เออ อยู่แถวนี้อะแล้วมาตายในตอนนี้วะ ตายทั้งที่คุณมาจับตัวนี้เลยเหรอ โอเค เดี๋ยวผมให้หาที่ยิงก่อนดีกว่า ผมไม่แน่ใจว่าพิษมันจะแรงสักแค่ไหนนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยต้องรับแน่นอน เอาเป็นว่าจอดเจ้าจี๊ดไว้ตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้มันยังไม่เห็นผมใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นไปบนนี้ ขอขึ้น ขอขึ้น เอ้ยน้อง <laughs> ชิบหายแล้ว ดิโล ดิโลไม่เกี่ยว ออกเป็นลูกแล้ว กูว่าแล้วงูธรรมดามาเพียบ มาลงแมลงก็มา หลับไปหมดไอ้พวกว่าแมลงอย่า อย่า อย่าเสือก มันเยอะจังวะ อย่าไปกัด เอ้ย อย่าไปกัดน้องจี๊ด โอ้ไปกัดจี๊ดหมดเลย อย่ากัดจี๊ด อย่าทำจี๊ด อย่าทำจี๊ด อย่าทำจี๊ดนะคะ อย่าทำจี๊ด อย่าทำจี๊ด อย่าทำจี๊ดโอเค อะไรว่ามีเอเอริส มีเอริสดีโลด้วยเหรอมาทำไมอ่ะ มาทำไมหลับไป ไปไหนแล้ววะ ว่ามาอีกแล้ว บินมาอย่างไวนะมึง มาอีกตัวมาอีกตัว นี่นี่อยู่นี่ครับยิงหัวไม่ไง เพี้ย ไม่สลบครับนัดเดียวไม่สลบครับ ตอนนี้เหมือนเหมือนว่ามันยังไม่เห็นผมนะครับแต่มันโดน มันต้องโดนแน่นอน ไม่มีทางที่ไม่โดนนะครับไม่มีทางที่ไม่โดน ดูดิมันจะเลื้อยเร็วหรือเปล่า เข้ามาตัวตัวมันเลย เพี้ยสามนัดไม่สลบ ไปต่อได้ สวยแล้วมาแล้วมาแล้ว เลื้อยช้าได้ไง เฮ้ย อย่ามาเสือกไม่เกี่ยวอย่าเสือก ผมว่าผมเตรียมปืนปืนนี้ไว้ก่อนดีกว่ามีตัวเสือกครับ เสือก เสือก เสือกต้องตาย แกด้วย ยืนกรีดตายซะ ไอ้นี่อีกไอ้นี่อีกแล้วเสือก เสือกไม่เข้าเรื่องเสือกไม่เข้าเรื่อง ไปไหนแล้วครับน้องงูหุ่นยนต์ สลบยัง สลบยากสลบเย็นจังวะ สลบยากจังวะ เฮ้ย สลบให้มันไวๆหน่อยได้ไหมอ่ะฮะ เฮ้ยน้อง ต้องเข้ามาล่อตีนถึงที่นะสลบได้แล้ว อุ้ยมาแล้วมาแล้วน่ากลัวสัสๆดูเลื้อยดูเลื้อยมาดิครับ เหมือนตัวอะไรสักอย่าง อยู่อยู่อยู่ไม่เหมือนงูนะอยู่เหมือนตัวอะไรหุ่นยนต์ปีศาจที่เลื้อยได้ สลบยากจังวะ เวลเจ็ดร้อยกว่าๆใช่ไหมเมื่อกี้ เออก็น่าจะอยู่ที่เลเวลด้วยแหละการสลบยากสลบง่าย โอ้ย ไม่ หันหน้ามากัดกูดิ กูอยู่หน้ามึงแล้วเนี่ยกูอยู่ข้างๆเวลเจ็ดเวลแปดร้อยห้าสิบนะครับโอ้โหโคตรเยอะ ถึงว่าสลบยากสลบเย็น เรียบร้อยไหมยัง ยังอีกยังอีกเหรอยิงหัวไว้อย่าลงน้ำ อย่าลงน้ำมันจับยาก เข้าใจหน่อยเรียบร้อยครับคุณผู้ชม <laughs> ไม่กระนามือพี่หรอก โอเคครับเดี๋ยวเราจะให้ เนื้อน่อง อันนี้สลบใช่ไหมสัตว์นี้ โอเคตัวนี้สลบนะครับ นัดหนึ่งโอ้ยจบโอ้โห <laughs> มือไปไหนเนี่ยเวรกรรมกูจะเอาเนื้อน่อง เฮ้ย เฮ้ย โอเคตกมาแล้วเฮ้ยไปตกบนเขาอีก ไอ้เวรแล้วจะเอาเนื้ออย่างไหนเนี่ยเนี่ยพวกนี้ก็ได้มามาพวกนี้ก็ตายเหมือนกัน เอายังไม่ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนมีเนื้อน่องไหมในตัวรู้สึกจะหมดแล้วนะครั้งก่อนใช้ไป หมดแล้วจริงด้วย มีพวกไอ้บ้าพวกนี้ตายตรงนี้นี่ไงนี่ไงเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวงูฟื้นเร็วเร็ว ไม่ตายเหรอเนี่ย ตายแล้วไหมอ่ะ โอ้โหโอ้เด็กแว้นมาขับอะไรแถวนี้ขับอะไรแถวนี้ อย่าเสือกอย่าเสือกอย่าเสือกตัวนี้น่าจะมีเนื้อน่อง มีแต่ตัวไม่ตายทั้งนั้นเลย นี่ไงนี่เนื้อน่องเนื้อน่องเนื้อน่องน่องงูครับน่องงู กูเกลียดมึงพวกแมลงไปไกลๆยกเว้นจี๊ด จี๊ดมันทำคุณประโยชน์ให้กู เชี่ยนี้ไม่ตาย นัดเดียว กูว่าแล้วลอยไป ทวีป โอเคก็ไม่เอาก็ได้ เออมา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  เชี่ยเอ้ยจะตายทั้งทีเอา จะตายทั้งทีอ๋อนี่ไงเป็นศพล่องหนด้วย จะตายทั้งทีกระเด็นไปถึงไหนกระเด็นไปถึงไหนสัตว์สาดเอ้ยสาดเอ้ยสาดงูสาดงูเร็ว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  งูหุ่นยนต์กูจะฟื้นไหมเนี่ยไอแมงมุมเปรต แมงมุมเปรต โอ้ครึ่งหลอดแล้วด่วนด่วนด่วนเนื้อน่องเนื้อน่อง ไหนจ้าเนื้อน่องไหนจ้านี่แปดสิบเจ็ดเอาไป แปดสิบเจ็ดอันเองเหรอโอเคช่างแม่ง กินก็ดิ โอ้ยต้องใช้เซดาทีฟอีกแล้วยาเขียว ยาชูกำลัง ยาเขียวเหลือเท่าไหร่วะสิบ สิบเจ็ด มันเป็นแยกวะสิบแปดโอเค งับไปเลย อ่ะกินแล้วคุณผู้ชมฟื้นขึ้นมาก็น่าจะเวลพันสองร้อยกว่าๆนะครับ ไม่น่าจะใช้ที่ขี่นะผมว่า ฟิงได้แล้วเราจะมันชื่อว่าอะไรเดีย อ่าชื่อว่าชื่อว่าสนิกกี้แล้วกัน ชื่อยังกะขนม <laughs> โอเคสนิกกี้ลูกพ่อมานี่วู้ฮู้ มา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 อุ้ยน่ารักน่ารักโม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  โมโมโมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องโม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  โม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  โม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  โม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  เป็นหุ่นยนต์ที่โคตรเชื่องเลยนะเดี๋ยวจะขี่ได้ไหมเนี่ยขี่ได้ไหม เฮ้ยขี่ได้ จัดเลยครับขี่ได้ก็จัดเลยครับแล้วไหนตัวกูอะ เดี๋ยวไม่ใช่ว่ากินกูอ๋อแล้วทำไม อะไรวะ อะไร อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมึงกินกูแล้วให้กูบังคับเหรอ เอางี้เลยเหรอ เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวหัวง่ายดีนะ เออก็เหมือนกันเลยกับไอ เหมือนกับที่ซิ่วนั่นแหละนะคิดว่า แล้วทำไมกูต้องนั่งท่านี้วะไม่ไม่นั่งบนหัวมึง คุณผู้ชมดูดิครับท่านั่งของคนขี่นะครับจะอยู่แบบนี้นะครับเหมือนว่ายัง บักบักอยู่นะ แต่งูเขาทำมันสวยดีนะดูนี่เป็นเหล็กเป็นสมที่เป็นความเป็น robot ความเป็นหุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์แห่งโลกอนาคตนะครับ อ่าแล้วก็เลื่อยอ่าลองเลื่อยทีละนิด ดุกดุย ดุกดุยนกกระปูดดูดกวินฟันชุยคลิกขวามีอะไรไหม คลิกขวาบอกมีอย่างนะครับ คลิกซ้าย คลิกซ้ายกัด กด C ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็น่าจะกัดอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่า กูว่า movement speed ให้มันก่อนดีกว่า เลยโคตรช้าเลยแม่ง ไวๆหน่อย ติดอะไรอีกอะ ต้นมงต้นไม้ กัดไปดิ เออ ให้มันรู้ซะมั่ง มีสมองหน่อย มีสมองหน่อย ดูครับ หลับไหม เรียบร้อยครับ โอ้ นัดเดียวหลับเหมือนกันนะครับ มีธรรมดาเลย แต่เราจะหาเหยื่อรายต่อไป ดิโมโพดอน บินนักใช่ไหม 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 เฮ้ย กัดก็ไม่โดน เวรกรรมมันดิน ไอ้นี่ก็เลี้ยวยาก แมลง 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 กวน กัดก็ไม่โดน ต้องเป็นเป้าใหญ่ๆสักหน่อยนะครับ คิดว่า นี่โดนแล้ว ไม่หลับเหรอ อุ้ยมันสู้ด้วย ไม่หลับแล้ว อุ้ย สู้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  นักสู้พลังเขาเหนียว สู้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  นั่นไง มีคนหลับ มีคนหลับ เป็นไง หลับไปดิ หลับไปดิ อ่า มีคนตาย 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 มีคนหลับ มีคนตาย มีคนหลับ กูว่ากูเลี้ยวกับหัว ตอนที่มันกำลัง <laughs> มากัดกูกูเลี้ยวนี่ เป็นไง แผนนี้นะครับ แผนนี้ใช้ได้นะครับ แผนนี้ใช้ได้ เลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับแล้วเราจะกัดมันโดนพอดี กัดมันโดนพอดี อ่า ยูเทิร์นกลับ กลับด้าน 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 โอ้โห เหล็กกูปะทะกับ ตัวพวกมึง นั่น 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 คุณผู้ชมดูมันมันกัดผมนะ ผมว่าเลือดมันลดเองมั่งแหละ เพราะเราเป็นเหล็กนะครับ กัดทีจึงฟันหัก <laughs> แน่นอน ยกเว้นบวกฟันพิเศษนะครับ กัดเหล็กได้ อันนั้นมันไม้ เออ บวกฟันพิเศษบ่อยโลกอนาคต ถ้ามีนะ งูอย่างเราตายแน่นอน เจาะเหล็ก อ้าย มันจะกิน stamina ไปไหนวะ คุณผู้ชมดูครับ มัน มันกิน stamina เราหมดเลยแมงพวกนี้ ผมว่าผมลงไปช่วยเองดีกว่า งูเราลำบากแล้ว เอา เฮ้ย โอ้โห ออกผมพังเลย ทิ่มงู ใช่ไหม เมื่อกี้ทิ่มโดนงูแน่เลย ต้องแน่นอน ต้องใช่แน่ เออนี่ไง ชัวร์ครับ พังแบบนี้ <laughs> ไปทิ่มโดนงูตัวเองนะครับ แล้วก็พัง คิด คิดว่าแมลงพวกนี้มันไม่น่าจะแข็งขนาดนั้นนะครับ พวกงูของเรามากกว่าที่มันแข็งเหมือนเหล็กนะครับ ว่ากูยิงปืนเลย เดี๋ยวอย่าอย่าถูกงูกูนะ ยิงยิงถูกงูเอง สวย เป็นไง เข้ามาใกล้เองช่วยไม่ได้ ดูเลือดหน่อยครับ อ่า สนิกกี้ สนิกกี้ก็เลือดเยอะนะครับ ตอนนี้ หนึ่งแสน ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวอัพ ให้มันสักสามแสนแล้วกัน จะได้พอไปได้หน่อยถึกๆ แล้วก็มาดี damage ห้าพันเยอะอยู่แล้วนะ Stamina เยอะๆไปเลยเมื่อกี้โดนแมงกัดต่อยทีเดียวโอ้โห หมดเลย หนึ่งหมื่นครับตอนนี้มามาแว้นกันต่อเลยตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อดื้อไข่ไข่งูไข่งู ไข่งูครับ แวะเก็บไข่งูก่อน นี่ไททันโบอา ไม่มีไข่ตัวนี้มั่งเลยวะตัวนี้ผสมพันธุ์ได้ไหมผสมพันธุ์ได้นะครับโหน่าลองน่าลอง เป็นลูก เป็นลูกงูเป็นลูกงู งูหุ่นยนต์ <laughs> ลูกงูหุ่นยนต์แห่งอนาคต เออดูเรือดิครับเดี๋ยวให้ดูมุมมองนี้ แต่ยังขำไม่หายครับ <laughs> คนขี่ทำไมไปอยู่ตรงนั้นวะ มามางูมันจะเอาเว้ยงูมันจะเอางูธรรมดามันจะเอาเออจะมาสู้แล้ว Temporal Snake เว้ย Temporal Snake รู้จักเปล่ารู้จักเปล่า เอาเนื้อมาด้วยเหรอน้องเอาเนื้อมาด้วยเหรอน้องน้องแมลงตายซะ เป็นไงเป็นไงเป็นไง ยังเลื้อยช้าอยู่นะ เยอะๆไปเลยมา ควายมึงสักสองล้านเลย <laughs> movement speed ว้าเลื้อยเร็วแล้วตื้อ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 เป็นคนขี่ช่วยทำใหม่ได้ไหม <laughs> เห็นแล้วมันเออเห็นแล้วมันรับไม่ได้ ไปขี่ตรงนั้นนี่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  แต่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 นี่นี่นี่กัดเข้าไปกัดเข้าไปดู damage กัดโดนไหมวะ ไม่เหมือนรู้สึกว่ามันเลื่อนไม่ลด รู้สึกเหมือนมันเลื่อนไม่ลดเลยนะ ยังไงวะเนี่ยความ damage เราหมื่นสองแล้วตายนี่ไงกัดไม่โดนมากกว่านะเมื่อกี้ เออใช่แหละใช่จริงด้วยเมื่อกี้ ถ้ากัดโดนมันจะ นี่แบบนี้อ๋อไปโดนอีกตัวมันซ้อนกันโอ้ปิวเลยแล้วก็ตัวนี้ตายซะ หรือเปล่า ต้องกัดไกลๆนะครับเข้าไปใกล้ๆมันจะแบบมันง้างใช่ไหมแล้วมันจะเลยไป ดูดิ เดี๋ยวให้ดู มันกัด มันฉกหน้า เห็นไหมแม่ไหมจึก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  โอ้โหศพตีลังกาอยู่ในน้ำ <laughs> เวรเนอะ อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกงูเออเออเมื่อกี้ ได้ข่าวว่างูเออได้ด้วย โอเค movement speed เยอะๆไปเลยน้อง พี่ให้น้องเต็มที่ สี่ร้อย ดูดิดูไปครับ <laughs> ดูไปอย่างไว <laughs> กูขำคนขี่ไม่หายเลยเนี่ย ทำไมคนขี่แบบนั้นวะ เดี๋ยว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 แล้วเออ สัตว์เราไปไหนแล้วเนี่ย พาใครมาเลยวะพาน้องจี๊ดมาเออน้องจี๊ดไปไหนแล้วเนี่ยจี๊ด จี๊ด จี๊ดอยู่นี่เปล่าวะ ใช่ไหม ไหนจี๊ดอ้าวจี๊ดไปไหนอะ เฮ้ยไม่ใช่ว่าจี๊ดตายนะเว้ย จี๊ดอยู่นี่หรือเปล่านี่ไงจี๊ดอยู่นี่จริงด้วย งั้นเดี๋ยวทิ้งจี๊ดไว้นี่ก่อนแล้วกัน ฆ่าพวกบ้านี้ ให้ตายหมดเดี๋ยวเราจะไปแว้นในป่าเมซอนกันนะครับแล้วค่อยมารับเจ้าจี๊ดกันโอเค โอ้นี่งูเล็กงูเล็กงูน้อยงูเล็กงูน้อยงูเล็กงูเล็กงูน้อยธรรมดาธรรมดา ธรรมดาธรรมดาธรรมดาตายยังวะ กัดอยู่ตั้งนานหมดว่าต้องหาในตรงๆด้วยนะครับพวกงูนี่มันต้องกัดหาในตรงนะครับถึงจะกัดได้ ดูครับเลื้อยในน้ำ นี่ คนน่ากลัวอสรพิษหุ่นยนต์ แล้วทำไมเห็นแต่หัวกูอะดู โคตรร้อนเลย ไปทางนี้น้อง นี่มันออกทะเลแล้วนี่หว่า เราจะไปฆ่าพวกสัตว์ดุร้ายในนี้กัน มาเลยมาเลย แต่ แด แด นี่ครับเค ไอ้เคมานี่ชาละวัน ชาละวันชาละวันเฮ้ยนี่ต้นอะไรวะ ดอกหน้าวัวเหรอมาเลยมาเลยไม่กลัวโอ้ยค้างเลย ค้างเลยเคมาสองตัวมึงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ค้างเลยค้างเลยทำไงอุ้ยเลือดหมดเลือดหมดเลือดหมดเอ้ยอย่าค้างอย่าค้างหนีแป๊บ ขอหนีขอหนี เอาสลบแล้ว อ้าวผ่านเฮ้ยเลือดเราไม่ได้หมดแต่ว่ามันยังรีไม่ มันยังรีไม่ถึงไหน <laughs> เออเราคงไม่เราคงไม่ตายง่ายขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นเหล็กนะจริงๆ ดูนี่นี่ที่ผมตีไปเนี่ยสองอันเนี้ยตีโดนงูเองนะ แตกหักหมดเลย เออเวรกรรมเอ้ย เดี๋ยวจะไปแว้นแถวนี้กันไอ้พวกนี้ถ้ามันกัดมันต้องฟันหัก แล้วก็เลือดลดเองบ้างแน่นอน นี่สลบมาดูยาสลบมันมันดูยาสลบมันนะครับ จะแรงไหมอันนี้กัดโดนนะ แล้วก็เลือดก็ไม่ได้ไม่น่าจะลดมากมายนะขนาดหนึ่งหมื่นนะ ขนาด damage หนึ่งหมื่นนะ ต้องสลบแน่ตัวนี้พาราซอ เอ้ยพาราเซอร์ ซอที่ไหนละ โอ้ยกระทืบใหญ่เลยเว้ย อ้าวอ้าวอ้าวเมกาเบรนย่างมันเสือก กูรู้ว่ามึงฟันมึงแข็งแกร่งแต่ว่าตัวกูแข็งแกร่งกว่า ฆ่าอะไรไปเนี่ยฆ่าปลา ไอ้นี่มันตายยากจังวะเฮ้ยเท่าไหร่วะ ขอดูเวลดิโอ้โหโอ้โหกดมุมมองที่หนึ่งในน้ำเนี่ยแบบปลาอะไรมั่วตัวขั้วแลนโอ้โห โอ้โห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 เอาเข้าไปเอาเข้าไปทืบเข้าไปทืบเข้าไปตายตายตายเวลสี่ร้อยเอง พาราเซอร์นี่เป็นตัวที่หลับยากที่สุดแล้วนะครับที่ผมเคยเห็นมานะ เนี่ย ดูดิ ตัวอื่นสลบกันหมดแล้วดูมัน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  เลือดจะเลือดออกจะตายอยู่แล้วเนี่ยตาย ตรงนี้ต้องมาช่วยแน่เลย อย่ามาอย่ามา อย่ามากูจะตายแล้วอย่ามานี่ครับจิกอย่างเดียวเลยเราจิกอย่างเดียวเลยครับเอาไม้เอาอะไรมาไม่รู้เยอะแยะเต็มตัวหมดแล้วนี่สลบ เฮ้ยย่อย่อย่อชิบหายแล้วครับมีพาราเซอร์มา หนึ่งตัว เลื่อยออกก่อนเลื่อยออกก่อนในหัวกูวะเอาหัวอยู่นี่ เมกาปิรันยาเมกาปิรันยาอย่าเสือกอย่าเสือกเฮ้ยพาราเซอร์มาพาราเซอร์มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรีเลือดแป๊บไปรีเลือดแป๊บไปรีเลือดแป๊บ ปิรันยามันว่ายน้ำในน้ำตื้นๆแบบนี้ได้ครับ เหมือนว่าเป็นบึงนะบึงสามารถว่ายได้เหมือนกัน swamp swamp แปลว่าบึง โอเคเดี๋ยวเอ้ย อะไรมันจะเยอะขนาดนี้ ตัวเชี่ยอะไรมาอีกมาเลง อย่านะเว้ย พาราเซอร์พาราเซอร์มันไม่จบครับ มันจะมาแก้แค้นให้เพื่อนครับ ย่อมได้น้องย่อมได้งูงูเล็กงูน้อยออกไป งูเล็กงูน้อยออกไป โอ้ยเดี๋ยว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 หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เลื้อยเลื้อยหลบก่อนเลื้อยหลบก่อน เลื้อยหลบแบบ The Matrix เลยมามาหลบหลังก้อนหินก่อนครับบังเกอร์บังเกอร์ หนึ่งหมื่นมึง ไม่พอเหรอวะ มากูให้ห้ากูให้สี่หมื่นแปดเลยมามามาสี่หมื่นแปด เลือดมันดีชานะเนี่ย นึกว่านึกว่าจะตายทุกทีเลย มาแรงอีกแล้วมามาแรง กวนตีนักใช่ไหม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  กัดยากอย่างวะ ไอ้นี่ตรงๆแบบนี้ต้องตรงๆแบบนี้ถอยหลังไปด้วยถอยหลังไปด้วย กัดโดนไหมเนี่ยโดนโดนโดนเงยด้วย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  ตาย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 อย่างเดียวเลยตายตายตายไปไหนแล้วว่าพาราเซอร์หลับไปแล้วหรือเปล่านี่แมงมุมแมงมุมตาย เอเอสเออารานิโอ โมฟัสโมฟัส อะไรไม่รู้ลืมไปแล้ว เคเคยังตายนะจ๊ะเคยังตายนะจ๊ะเอานี่พาราเซอร์มันตามผมอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับสลบ เอายังนี่ว่า ตายก่อนสลบแน่มึง นี่ครับตอนนี้ไม่มีใครสามารถสู้ผมได้ไม่มีไม่มีถึงเลือดกูจะรีไม่ทันแต่กูรู้ว่ามันไม่น่าจะตายก่อนเพราะมันเป็นเหล็กมันเป็นเหล็กงูเหล็กไหล สนิกกี้คงนะครับ เฮ้ยนี่มีต้นไอ้นี่อีกแล้วป้อมป้อมปืน ป้อมปืนเมล็ดพืช เนี่ยมันตามเรามาจริงด้วยนะครับ มาดิมาก็มา เวียดนามคน <laughs> คนขี่จริงๆนะเป็นอยู่แบบนั้นวะเฮ้ยเออเออเออเอาดิเอาดิเอาดิกระทืบเหรอกระทืบเหรอกระทืบเหรอตายนะ ตายนะ ตายนะ กัดโดนไหมเนี่ย ต้องโดนแล้วต้องโดนแล้ว ดูขอดูเลือดหน่อยนะลดไหม ลดไปทีละร้อยนะครับก็ไม่สาอะไรนะครับ ทีละร้อยก็ เรากัดมันทีละห้าหมื่นนะครับ <laughs> เอาดีกัดทีละห้าหมื่นกัดทีร้อยจะมาสู้เหรอสลบครับ สลบยากใช้ได้นะตัวนี้ นี่ต้องกัดไกลๆนะถึงจะโดน ไกลแค่ไหนวะ กูว่ากูไกลเกินไปหรือเปล่านี่ไปวะ <laughs> ไปขึ้นข้างบนเลยไอ้เวร เว้ยแปะ หล่นลงมาถูกก้อนหิน ศพดับอนาถโดนงูกัด ปลิวทะลุมิติออกนอกอวกาศแล้วหล่นมา อ๋อเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ วนเวียนหามารอบนี้แล้วหาเกาะเมื่อกี้ไม่เจอสักทีแล้วก็เอาเป็นว่าเรา ตอนนี้ผมเข้ามาในป่าแล้วมาเจอกับอัลฟาสเตโกพอดีแล้วเป็น Prime Alpha Stego นะครับเราจะมาวัดกันนะครับมันเวลหกร้อยรู้สึกเมื่อกี้ส่องดูแล้วโอเคก็ มาดูนะครับว่าเราจะสู้มันได้หรือไม่ มา อ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบัตรโอ้โหหน้าน่าจะแรงน่าดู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 เป็น Prime Alpha เลยนะครับตัวนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่โอ้โหสะบัดบัตรกูทีนี้กู กูแทบร้องเลยตอนนี้มันตามมาครับมันกำลังตามมาครับ สู้ครับสู้ครับสู้ครับเห็นเลือดน้อยแล้วเสียวๆยังไงไม่รู้ครับแต่เราเป็นเหล็กเราไม่น่าจะอะไรมากมาย สู้ครับสู้ครับเลือดเหลือแปดหมื่นครับจากแปดหมื่นกว่าๆเมื่อกี้ลดลดอยู่เหมือนกันนะแต่คิดว่าทางนู้นก็น่าจะเลื่อนลดอยู่เหมือนกันนะครับ สู้สู้เข้าไปสู้เข้าไปสู้เข้าไปอย่าได้ถอยเราเป็นเหล็กเราเป็นเหล็กเราต้อง เราต้องคิดไว้เสมอว่าเราเป็นเหล็ก <laughs> จะไม่มีอะไรตีเราเข้าจะไม่มีอะไรตีเราเข้านอกจากปลอกอวกาศ เอ้ยตอนระเบิดมาตายได้ไงวะหัวเลือดลดใหญ่ครับตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าเหลือเท่าไหร่แล้วตอนนี้ไม่ได้เปิดเข้าไปดูด้วย ซิกแซกซิกแซกซิกแซกไปดูเลือดหน่อย โอ้เหลือเจ็ดหมื่นแล้วครับ เวลาเวลา มันจะตายยังวะ ไม่แน่เราอาจจะสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเลือดน้อยอยู่ด้วยเลือดก็รีช้า ทำไมต้องรีช้าฮะรีช้ารีช้าข้าเป็นงูแห่งโลกอนาคตนะเฟ้ยเป็นหุ่นยนต์อ่าเป็นอาโนกับชาติมาเกิดอีกชาติหนึ่งกลายเป็นงูนะครับ ไม่รู้ทำเวรกรรมเฮ้ยมันเลือดออกมันเลือดออกมันเลือดออกแล้วเว้ยใช่ไหม หรือว่ากูตาฝาดคิดไปเองกูคิดไปเองใช่ไหมคิดไปเองกูคิดไปเองหรือมันเลือดออกจริงๆ คิดไปเองหรือเปล่า วาร์ป damage ด้วยดีกว่า มันจะได้ เจอหนักๆนี่ขนาดแสนกว่านะยังไม่ตายอีก Prime Alpha มึงโหดเกินไปแล้ว เวลตั้งหกร้อยแล้วไง เวลตั้งหกร้อยเนี่ย ตั้งหกร้อยเนี่ยตั้งหกร้อยเนี่ย อุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ยเอาเรื่องเอาเอาเข้าไปมันเลือดออกมันเลือดออกมันเลือดออกมากูสู้เลยแล้วกันแต่ว่ามัน หันไม่ตรงเลย ต้องซิกแซกเลี้ยว หันให้ตรงอีก นี่ตรงแล้วตรงแล้วมาติดดีดีติดสิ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 ดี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 มันเลือดออกมันเลือดออกเอาฮะเอาวะพามอัลฟาเว้ย พามอัลฟาสเตโกเว้ย พามอัลฟาสเตโกเว้ยเลือดออกเลือดออก แต่กูจะตายหรือเปล่า เราจะตายก่อนหรือเปล่า เหลือสี่หมื่นครับคุณผู้ชมโอ้โห มาไวชิบหาย วิ่งไวด้วยนะ พามอัลฟาตัวนี้วิ่งไวด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตั้งหลักก่อนแล้วก็ มาแบบรวดเร็ว อะไรเนี่ย <laughs> มาเอองูเอออะ นี่นี่ต้องรีบตีครับไม่งั้นมันรีเลือด มันรีเลือดแล้วแย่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 แน่นอนแย่แน่นอน มารัวๆครับตอนนี้รัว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 โอ้ย เหมือนตีมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เลยนะเดี๋ยว ถ้างูเราสู้อีกสักนิดน่าจะสู้ได้นะครับแต่ว่าเลือดมันรีช้าดิเอาเป็นว่าเราจะปิดฉากมันด้วยนี่แล้วกัน ตายโหงเลยนัดเดียวนะครับไม่ใช่นัดเดียวหรอก เมื่อกี้อาจประมาณสิบเม็ดประมาณสิบนัดตายเลยครับ <laughs> ตายแล้วแล้วงูตัวนี้มันจะลงจากที่สูงได้ไหม ดูแล้วไม่น่าจะได้ลงไปปุ๊บน่าจะตายโดยเร็ววัน เฮ้ย อย่าติดอย่าติดมาทำไมยูต้าแรปเตอร์เฮ้ยเฮ้ยตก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 ชิบหายแล้วเออ ไม่ อ่าแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้เข้าไปจับตัวใหม่มาทดแล้วนะครับมาชดก็เจอเจ้าจีนเรียบร้อยก็พามากลับมาบ้านแล้วนะครับก็ เออตายได้ไงวะเมื่อกี้ <laughs> ตกตึกตายอีกแล้ว โอเคก็ก็สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับหมดเวลาแล้วครับถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเลยครับก็ไปดูรายการแห่งความชั่วร้ายก็เดี๋ยวท้ายคลิปน่าจะมีเสื้อสวยๆนะครับถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจก็สามารถสั่งซื้อ inbox มาได้เลยนะครับทางสองเพจครับ ARK ขีดไทยแลนด์หรือว่า bestevil ก็ได้นะครับก็ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย